น้ำพูดถึงแฟนเวียค่ะ เวียถึงกับช็อกปาร์ตี้กับน้ำหลุดเรียกชื่อแฟนเป็นสาวคนนี้ค่ะ ต้องบอกว่าปาร์ตี้ด้วยกันเนี่ยทำเวียแทบช็อกเพราะเพื่อนสนิทอย่างหนุ่มน้ำหลุดเรียกชื่อวิกกี้ภรรยาสาวสวยเวีย เป็นชื่อของสาวคนนี้จะเป็นใครมาติดตามกันค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าทางด้านของน้ำเองเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่ทุกท่านต้องรู้จักกันนะคะ อยู่ช่องเจ็ดกันมานานเลยค่ะ และที่สำคัญในเรื่องของการใช้ชีวิตเนี่ยต้องยกให้เขาเป็นอีกหนึ่งคน ที่ใช้ชีวิตง่ายๆ สไตล์สไตล์แบบสบายๆเลยนะคะ กับล่าสุดอย่างที่ทุกท่านทราบดีค่ะว่าเวียร์ ศุกลวัฒน์เองนั้นเข้าสู่ประตูวิวาห์กับสาวนอกวงการค่ะ ล่าสุดนี้นะคะทางด้านของเวียก็เปิดบ้านสวนปาร์ตี้กับน้ำ ซึ่งทริปนี้เนี่ยปั่นป่วนไม่เบาค่ะ ล่าสุดกับวันที่ สิบเจ็ด กันยายนเองนะคะ เวียก็ได้ปล่อยคลิปผ่านทาง YouTube Vacation อี พี สิบเก้า ครอบครัวความสุขความฝัน ออกทริปบ้านสวนที่นครนายก เหมือนทุกครั้งค่ะ แต่ครั้งนี้เองเนี่ยมีแขกรับเชิญพิเศษที่แฟนคลับเรียกร้องกันมาก ถือโอกาสมาแจมในทริปนี้ด้วยก็คือพระเอกอย่างน้ำรพีพัฒน์มาพร้อมภรรยาและลูกๆค่ะ ขณะที่กำลังตั้งวงล้อมวงรับประทานอาหารกัน โดยณัฐอติรุธนักแสดงหนุ่มรุ่นน้องทำหน้าที่เป็นตากล้อง ยิงคำถามถึงน้ำว่ามีอะไรอยากจะแนะนำว่าที่คุณพ่อลูกอ่อนไหม น้ำรพีพัฒน์หันไปชมวิกกี้ว่าน่ารักจังเลย น้องแพรวาทำเอาหัวเราะกันทั้งวงการก่อนจะบอกว่าหน้าเหมือนแพรวา จากนั้นไปหาคำถามทีว่าชื่ออะไรนะ ซึ่งนัทและเวียก็ตอบแทนว่าวิกกี้ จังหวะนั้นน้ำยังคงขำไม่หยุดก่อนจะบอกว่ากูก็นึกว่าแพรวาทำเอาขำกันทั้งวงการหลังจากที่น้ำหลุดชื่อออกมาเรียกเป็นสาวแพรวาซะยังไงล่ะคะ เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักจริงๆค่ะ